ครับผมหัวข้อต่อไปนะครับนักเรียนหนังสือที่เป็นวรรณคดีได้นะครับตามพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งวรรณคดีสโมสรทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับคำว่าวรรณคดีนะครับเราปรุงขึ้นมาเพื่อใช้เป็นศัพท์บัญญัติแทนคำว่า literature เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ปรากฏในมาตรา เจ็ด นะครับระบุว่าวรรณคดีต้องเป็นหนังสือโบราณหรือหนังสือปัจจุบันที่เข้าลักษณะ ห้า ประเภทดังต่อไปนี้ หนึ่ง คือต้องเป็นหนังสือกวีนิพนธ์นั่นหมายความว่า งานเขียนเล่มนั้นต้องแต่งด้วยคำประพันธ์ อาจจะเป็นโคลงฉันกาบหรือกลอนก็ได้นะครับประเภทที่สองเป็นละครไทยคำว่าละครไทยคือต้องแต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทกลอนแปดแต่แต่มีการกำหนดหน้าพาทย์นะครับนั่นก็คือสามารถที่จะอ่านได้แล้วก็นำไปใช้แสดงละคร ได้ด้วยนะครับซึ่งในสมัยก่อนก็จะมีเพียงละครในละครนอกนะครับละครชาตรี ก็ใช้ เนื้อหาจากวรรณคดีและคำประพันธ์มาดัดแปลงนั่นเอง ประเภทที่สามต้องเป็นนิทานนะครับคำว่านิทานของคนสมัยก่อนก็คือเรื่องราวที่ผูกขึ้นและแต่งเป็นร้อยแก้วนะเวลาที่เราเล่านิทานหรือเราฟังนิทานหรือเราอ่านนิทานก็เป็นร้อยแก้วทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นนิทานของทาง ซีกตะวันออกก็คือทางเอเชียอาคเนย์ของเราเองหรือทางซีกโลกตะวันตกอย่างนิทานอีสปก็เป็นร้อยแก้วนะครับประเภทที่สี่คำว่าละครนักเรียนครับละครกับละครไทยต่างกันนะครับต่างกันตรงที่มันมีไทยกับไม่มีไทยนะ ความจริงแล้วมันมีคำที่ต่างกันมากกว่านั้นนะครับเดี๋ยวนักเรียนจะสับสนอีกนะครับ เอ่อละครไทยก็คือละครที่เป็นต้นตำรับของไทยใช้แสดงละครในละครนอกละครชาตรีนั่นก็คือร่ายรำมีเครื่องดนตรีปี่พาทย์นะครับมีเอ่อ รำฉุยฉายตัวพระตัวนางนั่นคือละครไทยแต่ถ้าละครในประเภทที่สี่เป็นคำศัพท์ที่เราบัญญัติขึ้นมาใช้แทนภาษาอังกฤษก็คือคำว่า play P L A Y play ซึ่งหลายๆคนอาจจะคุ้นชินว่า play มันคือการเล่นใช่ไหมครับแต่ play ในเชิง ในในคำนามมันคือละคร นะครับเพราะฉะนั้นละครแบบที่สี่ประเภทที่สี่คือละครที่เรานำเอามาจากยุโรป นักเรียนพอจะนึกออกไหมครับว่าละครแบบไหนที่เรานำมาจากยุโรปละครประเภทใดบ้างที่เราได้รับอิทธิพลมาจากชาติตะวันตก จุดเริ่มต้นเลยคือละครเวทีครับ ละครเวทีในยุคเริ่มแรกคือละครพูดครูฟู่มีเรื่องเล่าให้ฟังอีกแล้วกะว่าจะสรุปรวบยอดให้จบนะครับแต่ก็เป็นเกร็ดที่เราควรจะทราบเกี่ยวกับวิวัฒนาการในเรื่องของ สื่อบันเทิงในยุคแรกๆละครเวทีในยุคแรกคือละครพูด ชื่อก็บอกอยู่แล้วพูดอย่างเดียวครับเพราะฉะนั้นนักแสดงที่แสดงละครมีหน้าที่พูดเล่นไปตามบทไดอะล็อกที่วางเอาไว้ นะครับ แล้วก็พอจบฉากปุ๊บม่านจะปิดทันทีครับแค่ฉากเดียวนะคนดูยังไม่ต้องออกไปไหนนะครับ นั่งคอยครับถามว่าเขาปิดม่านทำไมมีใครทราบบ้างเปลี่ยนฉากครับสมัยก่อนยังไม่มีไฮดรอลิกเหมือนกับ scenario ที่เขาทำละครเวทีในในยุคปัจจุบันนะครับที่แบบว่าฉากจะเปลี่ยนภายในหนึ่งวินาทีสับไปฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับตัวละครก็ยังคงแสดงได้เหมือนเดิมแต่ในอดีตไม่ใช่ครับ ม่านปิดข้างหลังก็อีลงโครงเคลงนะยกภูเขาต่อบ้านประมาณสัก สามถึงห้า นาทีจะได้ดูฉากใหม่ แล้วระหว่าง สามถึงห้า นาทีนี้คนดูทำอะไรครับ ควักปลาหมึกที่ซื้อข้างหน้าโรงมานั่งแกะกินไหมไม่ใช่ เขามีนักร้องมาร้องเพลงให้ฟัง นักร้องเหล่านี้เรียกว่านักร้องสลับหน้าม่าน ก็คือจะมาร้องเพลงตอนที่ม่านปิดให้คนดูฟัง แล้วเพลงนั้นมาจากไหนก็คือเพลงประกอบละคร อย่างเช่นวันนี้ฉายเรื่องบ้านทรายทองก็จะมีเพลงบ้านทรายทองมีเพลงหากรู้สักนิดคือเป็นเพลงประกอบละครที่แต่งขึ้นมาเพื่อภาพยนตร์หรือละครเรื่องนั้นโดยเฉพาะ และนี่คือจุดกำเนิดของนักร้องในสมัยก่อน ครูเพลงและห้างแผ่นเสียงมักจะไปนั่ง ชมละครเวทีที่เป็นละครพูดเพื่อที่จะหานักร้องไปปั้น เช่นนักร้องคนนี้มีแววเขาจะใช้นักร้องนักร้องสลับหน้าม่านนี่คือไม่จำเป็นต้องมีชื่อเสียงครับไปสมัครก็ได้แล้วก็ไปร้องอ้าปากโวกวากโวกวากนะ แต่พอมีแววเสียงดีครูเพลงจะดิวไปเลยครับแล้วก็ป้อน เพลงที่แต่งไว้หรือว่าแต่งใหม่ให้ นักร้องในสมัยก่อนส่วนใหญ่ ที่เป็นดาวค้างฟ้ามีชื่อเสียงและเป็นปูชนียบุคคลของไทยที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติเกือบทุกท่านต้องผ่านการเป็นนักร้องประกวดหน้าม่านมาก่อน นะครับไม่ว่าจะเป็นสวลีผกาพันธ์นะครับ สุเทพวงศ์กำแหงชรินทร์นันทนาครรวงทองทองลั่นทมเพ็ญศรีพุ่มชูศรี คุณแม่ผ่องศรีวรนุชก็เคยเป็นแต่คุณแม่ผ่องศรีนี่เป็นนักร้องหน้าม่านที่ไม่ได้อยู่กับที่เหมือนนักร้องลูกกรุงต้องไปกับละครเร่ เขาไปค้างอ้างแรมที่ไหนก็ต้องไปกับเขาด้วยนะครับ ละครเร่คณะ คุณหนู นะครับที่ตอนนั้นไปตั้งอยู่ที่จังหวัดชัยนาทพอดีนะคุณแม่ผ่องศรีวรนุชเป็นคนชัยนาทนะก็พอดีเลยชอบร้องเพลงก็ไปสมัครกับคณะละครเร่คุณหนูก็เลยติดสอยห้อยตามเข้าไปจนกระทั่งได้เป็นศิลปินแห่งชาติในปัจจุบันนี่คือที่มาที่ไปนะครับ จากละครพูดก็เริ่มมีวิวัฒนาการ นะครับก็กลายเป็นละครพูดสลับรำนั่นก็คือมีท่ามีการร่ายรำแต่ก็ยังคงเขาเรียกว่ามีกลิ่นอายของความเป็นไทยอยู่อะครับสากลผสมไทย จนกลายมาเป็นละครพูดสลับร้องพูดด้วย แล้วก็มีนักดนตรีมีนักร้องมาร้องสลับด้วยนะครับเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยนะครับนักเรียนคือถ้าเป็นนักแสดงคุณก็ต้องเป็นนักแสดงไปเลย แต่ถ้าเป็นนักร้องคุณก็เป็นนักร้องไปเลยดังนั้นนักแสดงบางคนไม่สามารถที่จะร้องเพลงในส่วนที่ตัวเองต้องรับผิดชอบได้นะครับละครพูดสลับร้องเนี่ยก็คือ ตัวละครเอกจะต้องร้องเพลงได้ นะครับดังนั้นถ้านางเอกร้องเพลงไม่ได้ก็ต้องอาศัยอย่างเช่นคุณเพชรราชวราชเนี่ยไม่สามารถที่จะร้องเพลงได้คือเป็นนางเอกที่เป็น ยอดนิยมอันดับหนึ่งของไทยเลยแต่ว่าร้องเพลงไม่ได้เวลาที่จะ ที่จะแสดงละครที่เป็นละคร ที่มีร้องเพลงด้วยก็จะเอาเสียงของคุณแม่ผ่องศรีวรนุชบ้างเสียงของคุณพิสมัยวิไลศักดิ์บ้างนะครับเสียงของคุณอารีนักดนตรีคุณอันธวันเมฆใหญ่บ้างมา เป็นตัวแทนของนางเอกนะครับทางฝ่ายชายก็เช่นกันอันนี้คือละครพูดสลับร้องจนกระทั่งมาถึงยุคปัจจุบันเขาเรียกว่าละครร้องละครร้องในที่นี้คือตัวละครต้อง perfect นั่นคือมีความเป็น two in one นะนักเรียนแสดงได้และต้องร้องเพลงได้แต่ถามว่าพรสวรรค์อันไหนที่เขาจะคัดเลือกอันดับแรกคือร้องเพลง นะครับ ร้องเพลง ได้ก็จับเอามาแสดงเขาจะไม่เอานักแสดงแล้วจับเอามาร้องนะครับเพราะพรสวรรค์ที่มันเหนือชั้นกว่านั่นคือเรื่องของการร้องเพลงครับส่วนเรื่องของการแสดงหรือ acting เนี่ยไม่จำเป็นต้อง เป็นพรสวรรค์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ inner นี่มันออกมาจาก เอ่อออกมาจาก การฝึกที่เรียกว่าพรแสวงก็ได้นี่คือวิวัฒนาการของละครนะครับและประเภทที่ห้าก็คือคำอธิบายนะครับคำอธิบายเป็นวรรณคดีประเภท ลักษณะของบทเรียนนะครับนักเรียน เป็นตำราเรียนนะเป็นหนังสือเรียนที่อธิบายศิลปวิทยาการต่างๆนะครับอาจจะเป็นโบราณคดีซึ่งในสมัยก่อนมันจะไม่ใช่ตำราเรียนหรือแบบเรียนเพียวๆเหมือนสมัยที่เราเรียนในปัจจุบันนะครับมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆตำราวิชาการอันนี้คือ หนังสือที่เป็นวรรณคดีนะครับ ต่อมามาดูเพจที่ สิบนะครับลักษณะทั่วไปของวรรณคดีไทย นะครับลักษณะทั่วไปของวรรณคดีไทย นะครับ ลักษณะทั่วไปของวรรณคดีไทย ก็จะมีอยู่ห้าลักษณะด้วยกันนะครับนักเรียนคือหนึ่งส่วนใหญ่แล้วผู้แต่งมักจะเป็นพระมหากษัตริย์นะครับหรือเป็นบุคคลในสังคมชั้นสูงไม่ว่าจะเป็นขุนนางนะครับหรือผู้มีอันจะกินคหบดีเศรษฐีต่างๆวรรณคดีไทยส่วนใหญ่ถ้าเราลองมา มาเขาเรียกอะไรมา วิเคราะห์ค่าเฉลี่ยหรือความถี่แล้วเนี่ยนะครับก็จะเน้นเรื่องของบุญญาธิการนั่นก็คือตัวพระตัวนางจะเป็นเจ้าชายเจ้าหญิงนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ จากจากวงวงนะครับลักษณะที่สามเน้นอรรถรสทางภาษาก็คือเน้นคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์มากกว่านะครับโดยนิยมแต่งเป็นร้อยกรองมากกว่าร้อยแก้วลักษณะที่สี่ท่วงทำนองการแต่งนะครับตรงไปตรงมาไม่เน้นปรัชญาและลักษณะที่ห้าแสดงออกถึงความเป็นไทยนะครับ